วัดเขาตาเงาะอุดมพรตั้งอยู่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเดิมเป็นสำนักสงฆ์ก่อตั้งขึ้นโดยหลวงปู่จื่อพันธมุตโตเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยท่านได้เดินธุดงค์ผ่านมาทางนี้ได้ปรากฏค้างคืนอยู่หลายวัน จนมีชาวบ้านหัวหนองมานิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ และท่านได้รับปากจึงสร้างสำนักสงฆ์และพัฒนาสร้างเป็นวัดให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สักการะนับแต่นั้นเป็นต้นมา
แต่ก่อนยังไม่มียังไม่มีพระประธานยังไม่มีโบสถ์ใช่ไหม มันก็ขึ้นเองอ่ะเนี่ยในทางใจโบสถ์เลยเนี่ยพุ่งกุ้นจื้อผมนอนมือเกินหน้าผากผมนอนเห็นเลยเห็นเป็นแสงสีสีเบือกกับพระแก้วมรกตนั่นแหละแบบพญานาคแบบ เพชรพญานาค
ซึ่งทั้งหมดนี้หลวงปู่ก็ได้บอกแต่เพียงว่าไม่มีอะไรโยมคิดกันไปเอง ซึ่งในแต่ละวันภารกิจของพระณวัดเขาตาเงาะแห่งนี้ก็จะจับจอบจับเสียมเพื่อพัฒนาวัดพัฒนาชุมชนและสอนธรรมะญาติโยมที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นอยู่เสมอ และก็จะไม่มีการนัดเพื่อขอเข้าพบหากใครทุกข์มากก็ต้องฟังเทศมากก็เข้ามาพึ่งธรรมะได้ตลอดเวลา ด้วยคำสอนพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆและรอยยิ้มของหลวงปู่จื่อที่เปี่ยมด้วยเมตตาทำให้ผู้ที่มาทำบุญมีความสุขถึงแม้ว่าจะเดินทางมาไกลขนาดไหนธรรมะง่ายๆชนะอะไรไม่สู้ชนะใจตน